สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท rdd Car Center กับบอลพระนครนะครับ กับบอลพระนครคา rdd วันนี้เดี๋ยวมาอวดรถตู้นะครับ รถตู้ที่บริษัทอาคเนเนี่ยหรือ rdd Car Center เนี่ย ประวัติศูนย์ทุกคันเลยเนาะมาเล่ากันก่อนนะครับว่ารถเช่าคืออะไรเนาะรถเช่าคือรถที่เราเอาป้ายแดงเนี่ยทุกคันที่เห็นนะที่เพื่อนๆได้เห็นที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยมันคือป้ายแดงทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เอากลุ่มป้ายแดงเนี่ยเขาต้องการแบบไหนส่วนใหญ่ที่นี่เขาต้องการเบาะโซฟาสามแถวทั้งหมดเท่ากับว่ารถตู้ที่นี่ไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรแล้วนอกจากจะไปทำ วี ไอ พี นะครับเพราะเราไม่ใช่ วี ไอ พี เราเป็นรถเช่าขายตามสภาพคือให้กลุ่มเช่าแบบไหนกลับมาจะเป็นแบบนั้นเท่ากับว่าภายในเนี่ยจะเบาะสามแถวทุกคันเลยนะครับจะเบาะสามแถวทุกคันเลยเป็นเบาะโซฟาเดี๋ยวให้ดูเลยแต่ละคันเนี่ยอันนี้เกรด A ทั้งนั้นเลยนะตัวท็อปท็อปเลยสองพันยี่สิบไมล์น้อยๆแล้วไมล์ต้องเป็นไมล์แท้ประวัติต้องประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเอาไปเช็คแล้วไม่ใช่ประวัติศูนย์นะ กระโดดถีบได้เลยอ่ะนะครับก็มาอวดรถตู้ใครอยากได้รถตู้พี่บอลแนะนำเลยว่าให้มาบริษัทอาคเนแคปิตอล rdd Car Center แล้วพี่จะได้รถที่ดีมากๆเลยเออเดี๋ยวพี่จะได้รถที่ดีมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยนะครับว่ารถตู้เราเยอะไหมแต่ออกทุกวันนะครับวันนี้ก็มาเอาไปอีกสาม สี่ ห้า ห้าจองนะครับก็อยากให้คนที่เขาจำเป็นต้องใช้รถตู้เอารถเช่าไปใช้พี่เอารถเช่าไปใช้บอกเลยเพราะรถเช่าประวัติดีประวัติศูนย์รถท่วมรถจมน้ำไม่ขายมันไปอีกที่หนึ่งแล้วบริษัทอาคเนแคปิตอลเนี่ยนะฮะขาย ในเอ่อขายกับกลุ่มรถเช่าเขาเนี่ยให้เช่าเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น ปีละ สองหมื่นสามพัน คันที่เขาผลิตเนี่ยให้กลุ่มลูกค้าเขาเนี่ยเช่าเนี่ยแล้วเราเอาป้ายแดงเนี่ยนะป้ายแดงไปส่งให้เขาแล้วเอาชุดเดิมมากลับเพราะฉะนั้นเขาดีลกันยาวครับเขาดีลกันยาวมันเลยผลิตคืออาคเนมีลูกค้าอยู่แล้วว่าง่ายๆเลยแล้วก็มาเป็น rdd Car Center เพื่อที่จะกระจายสินค้าไปในพื้นที่ต่างๆแล้วคนที่รู้เนี่ยรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยจะมีแต่ใครรู้ป่ะจะมีแต่เป็นแบบเจ้าของเต็นท์นะเจ้าของเต็นท์ที่เขาทำรถตู้อยู่แล้วเขาก็มาเอารถเช่าเพราะว่าเขาเชื่ออยู่แล้วว่ารถเช่าเนี่ยเป็นยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วพฤติกรรมของรถเช่าเป็นยังไงเขาเลยกล้าซื้อโดยที่แทบจะไม่ต้องดูรถเลยเพราะรถเนี่ยต้องขายตามสภาพมีเห็นปะมีร่องรอยมีจุดเนี่ยมีหมดเห็นปะต้องมีถ้าไม่มีแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะรู้สึกไม่สบายใจแต่ถ้ามีแล้วเราดูน้อยไงเราไปเห็นแล้วแบบน้อยรถสี่ปีห้าปีถ้าคันไหนเข้ามาใหม่ๆนี่ถึงเขาบอกว่ารถไม่ชนเราก็ต้องดูเยอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกได้เลยว่ารถมีอุบัติเหตุหมดสำหรับรถใหม่แต่เห็นร่องรอยแบบนี้โหรู้สึกสบายใจขัดก็ออกเกาก็ออกนี่มันต้องเห็นแบบนี้อันนี้คือรถที่มันเลียวจริงๆแล้วรถที่มันสวยจริงๆสวยก็คือโครงสร้างภายนงภายในเดี๋ยวจะไปอวดนะครับอ่ะอยากให้รู้ก่อนว่าอาณาจักรรถตู้นะครับ ที่ใครยังไม่ได้เห็นอยากให้เห็นแล้วก็อยากจะให้เข้าใจว่ารถตู้เราเยอะและเป็นรถที่ปลอดภัยเอกสารชัดเจนหนึ่งที่มาที่ไปชัดเจนสองชื่อแรกเป็นชื่ออัคเนย์มีอยู่ชื่อเดียวเท่านั้นเลยชื่ออื่นไม่มีแล้วสามรถต้องประวัติศูนย์เท่านั้นสี่เราขายตามสภาพให้เห็นไปพร้อมๆกันว่าสภาพรถเราเป็นแบบนี้ห้าภายในของรถตู้เราเป็นเบาะโซฟาสามแถวทั้งหมดแล้วนะครับก็อาณาจักรใหญ่ๆแบบนี้ใครอยากจะมาหาบอลนะมาหาที่ rdd Car Center สาขาบางนาเนาะสาขาบางนานะครับแล้วเราจะได้เห็นแบบโอ้โหรถเยอะมากมันไม่ใช่เฉพาะรถตู้เรามีหลายกลุ่มมากแต่อยู่ที่กลุ่มผู้ใช้แล้วก็ที่อยากได้รถอยากได้รถประเภทไหนเรามีครบเลยเพราะบริษัทเราปล่อยเช่าคือใหญ่มากเขาได้กำไรจากเช่ามาแล้วเพราะฉะนั้นเขาเลยมาขายเพื่อเอากำไรนิดหน่อยแต่ถามว่าจะให้ลดไปเยอะๆเลยแบบโอ้ยแปดแสนมันไม่มีมันเป็นไปไม่ได้เพราะตลาดเขาก็ขายกันเก้าแสนเราจะห้อยกว่าตลาดสิ่งจุดเด่นของเราเลยคือประวัติศูนย์ชัดเจนมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับแล้วขายสภาพเนี้ยคืออย่างกริปเลยแล้วก็มั่นใจด้วยว่ารถตู้ที่นี่สวยมากนะครับรถตู้ที่นี่สวยมากอ่ะไปดูหน่อยดิมีทั้งหมดเนี่ยสี่คันห้าคันเนี่ยคัดมาเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับก็อยากให้อวดกันนะครับแล้วรถทุกคันที่เราเห็นกันเนี่ยมันเป็นแบบ เป็นประมาณนี้หมดเลยแล้วก็อยากจะดูด้วยเนาะกับอ่ะมาเดี๋ยวถือเองดีกว่านะครับขอบคุณ คนสวยมากๆอ่ะไปกันต่อนะครับอันนี้นี่นะครับทั้งหมดห้าคันแล้วคัดมาเป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดเลยก็อยู่ที่กลุ่มลูกค้านะครับว่าอยากได้แบบไหนเนาะอยากได้แบบไหนอันชุดนี้จะเป็นชุดของออโต้ทั้งหมดมีเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับเกียร์ธรรมดาเราก็เริ่มที่ เก้าแสนเองนะครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับเกียร์ออโต้นะครับตอนนี้มันล้านกว่าหมดลองเช็คได้เลยนะล้านกว่าหมดครับปียี่สิบแล้วรถเลี้ยวรถแท้ไม่แท้นะครับชัดเจนแน่นอนเอารถจากที่นี่ไปแล้วจะจบทุกปัญหามีฟังก์ชันทุกสิ่งทุกอย่างแต่ละคันบางทีมีจอบางทีไม่มีจอนะบางคันมีแอร์บัสไมโครบัสใช่ป่ะบางคันก็ไม่มีนะครับแล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะครับเราก็จะไปดูรถตู้ด้วยฝากติดตามด้วยเพราะว่ารถที่นี่นะจะบอกว่ามัน real time วันต่อวันนะครับบางทีไอ้คันที่เราเห็นเห็นบางทีบางทีเนี่ยทำลงไปแล้วบางทียังไม่ติดจองแต่พอลงไปสักวันสองวันบางทีติดจองแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าเก่าอาคเนเยอะนะครับลูกค้าเก่าเขาเขาปล่อยเช่าเขาก็มีลูกค้าเก่านะครับขายเขาก็มีลูกค้าเก่าเพราะฉะนั้นเราซื้อในราคาเดียวกับพ่อค้าเลยนะครับแล้วก็ได้รถสวยไปด้วยที่ทางตามหน้าร้านต่างๆที่เขามีลูกค้าไปเนี่ยเขาก็เอาจากเราไปแล้วเขาก็ไปขายให้ลูกค้าเขานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือต้นทางแล้วอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากคันขาวคันนี้นะคันขาวนี่เป็นไงสวยมากนะสวยนะเนี่ยเห็นเลี้ยวๆแบบนี้บางางๆแบบสวยๆเลยเนาะแล้วมีทั้งหมดสี่คันห้าคันนะครับเพราะว่ารถที่นี่เป็นรถหน่วยงานนะรถหน่วยงานรถราชการรถองค์กรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูเลยทีละคันเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูดูคันนี้มีตำหนิอะไรตรงไหนบ้างเห็นปะแทบจะไม่มีเลยอันนี้คือเดิมๆเลยนะเดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยอาภายในนะที่ทุกคนอยากรู้จักเนาะกับรถเช่าหมดสัญญาเป็นยังไงนี่เห็นปะลูกค้ารายเดิมเนี่ยที่อาคเนเนี่ยเราเอาป้ายแดงไปให้เขาแล้วเราก็เอาชุดนี้กลับเพราะฉะนั้นเขาก็จะ อยากได้เบาะแบบนี้ทำเบาะแบบนี้เพื่อให้ฝ่ายพนักงานของบริษัทนั้นๆน่ะเขานั่งรถนะครับรถตู้เป็นรถที่สบายนะเนาะเป็นรถที่สบายใช้ใช้ในครอบครัวก็ดีนะผมก็มีหนึ่งคันแต่ผมเป็นหน้าสั้นก็อยากได้หน้ายาวถ้าเอาหน้ายาวผมก็ซื้อที่นี่แน่นอนเพราะผมเห็นรถจากที่นี่ทุกวันนะครับทุกวันเนี่ยเบาะโซฟาสามแถวพื้นก็ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะหลังคาเป็นหลังคาเดิมจะไม่มีหลังคาที่บอกว่าเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี ไม่มีนะครับแต่เรามีร้านทำแล้วก็เราก็ไปทำให้ลูกค้าแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เจอกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเก็บรายละเอียดมานะครับว่า รถรถเช่าหมดสัญญาถ้าสมมุติว่าแปลงแล้วอะไรแล้วเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยเห็นปะหน้าจอบางคันก็มีหน้าจอให้เกียร์ออโต้ดูภายในดีแบบกิ๊บกิ๊บแบบนี้เลยอันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปายังไม่ได้ restore เลยนะสวยไหมนะเกียร์ออโต้ครับนะครับเกียร์ออโต้พวงมาลงพวงมาลัยแบบสวยมากเดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์เราดูเอกสารกันก่อนดีกว่าว่ารถคันนี้คือรถอะไรเนาะนี่นะฮะเป็นปี สองพันยี่สิบ เนาะเอกสารชัดนะครับใครสำหรับคนที่กลัวก็บอกได้เลยว่าไม่ต้องไปไหนแล้วมาที่นี่เลยนะครับอัคเนแคปิตอลชื่อแรกนี่เห็นปะรายการที่สองต้องเป็นรถเราเนี่ยเจ้าของก็คืออัคเนทั้งบริษัทที่เราเห็นเห็นกันเดี๋ยวไปดูเลขไมล์คันนี้กันกับสีขาวคันนี้นะนะครับอ่ะอยากอวดภายในก็ภายในรถตู้เราจะเป็นแบบนี้นะภายในรถตู้เราจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคันเลยนะครับทุกคันเลยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์กันนะครับกับหนึ่งนกห้าหกเก้าหกนะครับหนึ่งนกห้าหกเก้าหกคันนี้นะครับเป็นรถเกรด A นะครับเดี๋ยวดูเลขไมล์กันนะครับเลขไมล์กันปึ๊บ เลขไมล์คันนี้ หกหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบสี่ เออหกหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบสี่นะครับเป็นรถไมล์แท้รถแท้นะครับเพราะเราจะไม่มีการย้อมแมวใดๆทั้งสิ้นขายตามสภาพให้เห็นกันแบบนี้นะครับรถบุบมาจิ้มหน้ามาเราก็ขายแบบนี้ให้ได้เห็นกันแบบนี้เลยชัดๆเพราะฉะนั้นคือในสิ่งที่เราขายเราขายความเป็นจริงครับเราไม่ได้ขายการย้อมแมวอันนี้คือข้อดีของรถเช่าข้อสองครับนะครับต้องเข้าศูนย์บริการทุกระยะในของแบรนด์แบรนด์นั้นหรือว่าของค่ายค่ายนั้นเป็นโตโยต้าก็ทุกหมื่นโลเพราะฉะนั้นเราสามารถหาประวัติได้ค้นหาประวัติได้เอาทะเบียนไปค้นหาประวัติเลยว่าคันนี้ขาดอะไรตรงไหนอันนี้คือข้อสองที่ข้อดีของรถเช่าข้อสามข้อสามเราไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อสดเพราะอัคเนมีแต่ลูกค้าซื้อสด แปด สิบเปอร์เซ็นต์ เขาซื้อกันทีสิบคันยี่สิบคันเพราะฉะนั้นเขามีลูกค้ากลุ่มที่เป็นพ่อค้าอยู่แล้วเราก็จะได้ในราคาพ่อค้านะครับแต่เราเป็นรายย่อยแต่ได้ราคาที่มันปีกมันก็เหมือนเป็นราคาที่มันคือต้นทางการผลิตรถเช่าแล้วก็ผลิตรถมือสองมาให้เราใช้นะครับคันนี้คันที่สองดูดีคอนโซลแบบสวยคือรถอัคเนย์ถ้าเป็นรถตู้ผมบอกเลยว่า โอ้โหสวยทุกคันนะครับอ่ะดูเบาะ นี่บางคันก็คือสามสามสามบางคันก็สามสองสามเนาะไอ้บางคันก็สองสามสี่นะครับบางคันก็เอ่อสามสามสามนะครับก็อยู่ที่เลือกว่าภายนงภายในเอี่ยมกิฟกิฟมากๆนะครับแต่ละคันคือสวยอ่ะคือเห็นแล้วแบบเออมันน่าใช้อ่ะนะครับมันน่าใช้ขนาดตัวเองคือมีหน้าสั้นอยู่คือขายจนแบบเออแบบอยากใช้แล้วก็ขับดีด้วยสำหรับหน้ายาวเนาะเอ่อส่วนใหญ่ที่บอลขายไปก็จะเป็นแบบบริษัททัวร์ Kingdom Tour อย่างเงี้ยมาเอารถกับบอลนะ Kingdom Tour ก็คือเจ้าใหญ่ของเอ่อพิษณุโลกเลยนะนะครับเขาก็มาซื้อสดกำเงินมาสิบล้านเขาได้ไปสิบคันน่ะนะครับตกคันละล้านนะครับตกคันละล้านสิบคันนะเนี่ยขนาดว่าเป็นบริษัททัวร์นะเป็นบริษัททัวร์เขาคือคำว่าบริษัททัวร์เนี่ยประสบการณ์การหารถเขามียาวนานสิบปียี่สิบปีนะไปตามเต็นท์ต่างๆเขาบอกบอลว่าไปหาที่เต็นท์มาโอ้โหเยอะแยะมากพี่วิ่งหารถเหนื่อยมากเขาเพิ่งมาเจอบอลเพราะว่าบอลทำตลาดออนไลน์นะครับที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 ก็ช่องบอลพระนครเลยพี่ลองเข้าไปดูได้เลยนะครับก็ฝากช่องไว้ด้วยแล้วกัน Facebook ก็บอลพระนครเหมือนกันนะหนึ่งเอ่อคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อย นะ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อย รถห้าปีนะครับรถห้าปีดูดิสภาพสวยไหมสวยนะอาบกับสีบอลเงินนะครับก็เป็นหน่วยงานต่างๆนะจะบอกว่ารถเช่าของอาคเนถ้าเป็นรถตู้แล้วโอ้โหแบบ บอลออกทุกวันนะเอาง่ายๆว่าขายได้ทุกวันดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นคือบอลก็อยากให้ ทั่ว ทั่วทั่วประเทศหรือว่าไม่ใช่ทั่วประเทศดิทั่วจังหวัดหรือว่าจังหวัดอื่นๆที่ที่เขาต้องการรถเนี่ยบอลอยากให้เอารถพวกนี้ไปใช้มากเลยเพราะรถพวกนี้แบบโอ้โหมันดีมากอะ่ะคือเราเห็นเรายังชอบเลยแล้วก็อยากจะสื่อสารต่างๆเพื่อที่จะให้คนอื่นรู้จักโดยที่ไม่ต้องไประแวงอะไรมากมายซื้อรถมือสองใช่คนบอกว่าซื้อรถมือสองอาจจะแบบเฮ้ยตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งตรงนี้มั่งตรงนั้นมั่งมันคือเรื่องปกติบอลก็ต้องดูรถว่าเอ้ยไปตามที่อื่นต่างๆเนี่ยประวัติก็ไม่มีบางทีซื้อรถบ้านมาประวัติก็หายคือเราไปเช็คอะไรได้อะเราเช็คอะไรไม่ได้เราก็คือเกิดความกังวลนะแต่อันนี้บอลสามารถพูดได้เต็มปากอะว่าเออว่าแบบรถรถรถตู้ที่นี่โอ้โหมันชัดมากเลยแล้วก็น่าใช้มากๆด้วยสำหรับคนที่เพื่อนๆแล้วกันนะที่อยากหารถตู้ไว้ใช้สักคันใช้ในครอบครัวใช้ไปวิ่งงานนะครับบอลก็มี วี ไอ พี ด้วยเดี๋ยว วันอาทิตย์เนี่ยนะครับวันอาทิตย์วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้อัปเดตเลยเนาะวันที่สิบสองนะครับวันนี้ก็คือวันศุกร์ปะวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณสักวันที่สิบสามนะครับบอลก็จะวิ่งไปเอารถตู้ให้ลูกค้าแล้วบอลจะมาถ่ายให้ดูด้วยว่าเออรถมันแบบคือรถมันดีมากๆนะครับรถมันสวยก็ลองดูเองแล้วกันนะครับลองดูเองแล้วกันขายมากก็เดี๋ยวจะมองว่าเออขายเยอะว่านู่นนี่นั่นมีแต่น้ำไม่มีเนื้อเลยใช่ปะหนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะเลขไมล์คันนี้นะครับเกียร์ออโต้ทุกคันเลยนะบอลเอามาเกียร์ออโต้ทุกคันเลยดูเบาะดิคันนี้ได้ทีวีมานะครับมันแล้วแต่นะแล้วแต่คันนะครับว่าเราได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างเบาะก็จะเป็นเบาะเนี่ยเห็นไหมอย่างที่บอลบอกสอง สาม สี่นะสอง สาม สี่ก็ลองดูครับหลังโครงหลังคาคือแบบสวยบอกเลยถ้าจะเอารถพี่มานี่เลยมาหาบอลที่ rdd Car Center สาขาบางนาแล้วพี่จะได้รถกลุ่มดีๆไปใช้ได้รถกลุ่มเช่าดีๆไปใช้เนาะอ่ะสามคันแล้วนะครับเราไปดูคันที่สี่นะครับคันที่สี่คันตะกี้เท่าไหร่ไมล์แสนห้าพันคันที่สองนี่ไมล์แสนพันนะคันแรกคันแรกคือไมล์หกหมื่นแปดพันนะครับสีขาวเนาะแล้วก็คันนี้นะครับหนึ่งนกสี่สี่ศูนย์เก้าดูดีหล่อนะโคตรหล่อเลยตัวตู้หน้ายาวหล่อว่ะเออไม่แปลกใจทำไมมันขายดีอะนะป้ายแดงไม่มีแล้วนะครับป้ายแดงหายากอาจจะมีบ้างนะครับแต่หายากมากนะครับคันนี้ก็คือสีบอลเงินเนาะบางคันให้ล้อแม็กมาแล้วแล้วดูดิรถสีแบบสวยสีไม่เคยทำเลยบางๆนี่นี่เห็นปะบางๆไม่มีตำหนิเลยเนาะไม่มีตำหนิเลยนะครับมีไอ้ถามว่ามีไหมมันก็มีแหละแต่แต่ถ้าดูลึกๆแล้วแบบคือรถบางมากรถคือเป็นสีเดิมเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมันมันขายไม่ได้อะดิถ้ามันขายได้มันก็ขายในราคาที่เป็นรถชนน่ะเออแต่บางคันมาสวยจัดเลยขายแปดแสนกว่าๆอย่างเงี้ยน่ากลัวไหมระวังนะระวังนะเพราะว่ามันเป็นตลาดเดียวกันอันนี้ไมล์แสนพันครับนะครับคันนี้เป็นปีสองพันยี่สิบเหมือนกันนะแล้วก็บริษัทอาคเนย์แคปิตอลเนี่ยถือกรรมสิทธิ์และเอกสารอย่างชัดนะครับเอกสารชัดมากก็ลองพิจารณาดูก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่พยายามสื่อสารว่าอยากให้คนเนี่ยได้เอารถกลุ่มรถเช่าเนี่ยไปใช้แล้วกลุ่มรถเช่าอ่ะเป็นรถที่แบบ แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงคือมันเป็นรถป้ายแดงอ่ะเราก็เลยรู้ที่มาที่ไปทั้งหมดไงใช่ปะเราก็รู้ที่มาที่ไปเป็นรถที่ไปเอาขายเราก็ไม่รู้ที่มาที่ไปอ่ะแต่อันนี้มันคือรถบริษัทเราไงมันเป็นป้ายแดงไงพอมันเป็นป้ายแดงปุ๊บปล่อยเช่าปุ๊บอายุครบสัญญาใช่ปะพออายุครบสัญญาเสร็จปุ๊บก็มาจอดเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าผมไล่ได้หมดเลยอ่ะเออผมไล่ได้หมดเลยแล้วก็กล้าพูดได้เต็มปากด้วยเนาะอ่ะคันนี้คันที่ห้าแล้วคันสุดท้ายแต่คันนี้จะบอกว่าเออเป็นของพี่ตี เอฟ ซี จากสมุทรสาครนะครับเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นะครับเขาก็มาซื้อกับบอลนะคันละหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกพันนะคันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกพันนะครับพี่ตีก็คว้าไปแล้วแต่เราเริ่มต้นเนี่ยจะบอกว่าเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ เก้าแส สามหมื่นเก้าพัน ได้เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะได้เป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็จนถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน ไม่รู้ถ้ามองว่าแพงผ่านเลยนะครับมองว่าแพงผ่านเลยเนาะบอลก็อยากให้เอ่อเสนอนะครับให้เอารถดีๆไปใช้ที่ไม่ได้ตั้งกังวลใจอะไรมากมายนะครับคันนี้ก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบ ทุกคันนะทุกคันอาจจะมี สองพันสิบเก้า บ้างประปรายนะครับนี่ได้ทีวีด้วยนะครับแล้วก็เห็นพี่ตีบอกว่าจะไปทำ วี ไอ พี ก็เดี๋ยวบอลจัดให้นะครับเดี๋ยวบอลจัดให้อะนะครับห้าคันสวยๆแบบนี้ใครที่มองหารถตู้ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทต่างๆจะซื้อให้พนักงานเอาไปทำงานเอาไปใช้ในบริษัทเอาไปวิ่งงานต่างๆพี่บอกเลยอย่าลืมอย่าลืมนะครับอย่ามองข้าม rdd Car Center เด็ดขาดพี่จะได้รถใช้ดีๆพี่จะได้รถดีๆไปใช้พี่จะได้รถประวัติที่ดีไปใช้นะครับเนี่ยดูรถตู้ดิรถตู้เยอะมากนะครับแล้วก็เข้ามาแป๊บเดียวไหลหมดเพราะฉะนั้นคือบางคนเขาไม่ได้เห็นน่ะแต่บอลแม่งอยากให้แบบทุกคนได้เห็นว่าว่าเฮ้ยมันมีอีกหนึ่งที่นะที่มันเป็นอาณาจักรแบบนี้แล้วก็เป็นรถที่ตรงไปตรงมาเป็นรถที่ มีประวัติชัดเจนแล้วเป็นรถที่แบบออกไปแล้วไม่ต้องกังวลใจอะไรอ่ะดูดิมันเยอะมากนะมันเยอะมากนะครับก็เราคือบริษัทอัคเนแคปิตอลนะครับ rdd Car Center มีรถหลายกลุ่มที่ให้ทุกคนได้เลือกสรรเลือกใช้กันนะให้ได้เลือกสรรเลือกใช้กันไม่ว่าจะเป็นเจ็ดที่นั่งหรือว่ารถเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่เรามีหมดนะครับแล้วแต่บริษัทนั้นจะเอารถอะไรกับเราเขาเช่ากันทีนะครับสี่สิบ สามสิบเอ่อสามสิบ สี่สิบคันบางบริษัทบางหน่วยงานเช่าทีเป็นร้อยเพราะฉะนั้นรถพวกนี้คือรถกลุ่มเดียวกันสภาพที่พี่เห็นคันแรกเห็นปะตะกี้เนี้ยที่บอลพาไปดูห้าคันเห็นปะสภาพเหมือนกันหมดเลยพี่สภาพเหมือนกันหมดเลยทั้งห้าคันภายในภายนอกเป็นแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นรถกลุ่มนี้พี่ทั้งหมดเลยก็เหมือนชุดที่บอลพาไปดูเพราะมันเป็นชุดเดียวกันนะครับหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเขาเอาไปทีเขาเอาไปเยอะมากพี่แล้วเวลาถึงช็อตคืนปุ๊บบางคนเขาตัดออกจากไม่ให้เราขายเลยห้าสิบคันหกสิบคันตัดลอยไปเลยเพื่อที่เขามีกลุ่มลูกค้าเขาแล้วเขาก็ไปตั้งหน้าร้านเขาได้เลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้รู้จักรถเช่าพี่จะซื้อรถมือสองนะบอลบอกเลยนะว่า รถเช่าหมดสัญญาน่าสนใจมากเพราะมีที่ไปที่มาชัดเจนพี่ซื้อแล้วพี่สบายใจความสบายใจคือแบบโอ้โหสบายใจมากนะอ่ะไม่อยากจะขายมากนะก็เดี๋ยวหาว่าเราขายแต่จริงๆก็คือขายแหละแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้กันว่าบริษัทรถเช่าหมดสัญญาเป็นรถที่น่าใช้มากๆเป็นรถองค์กรต่างๆรถตู้ที่นี่คือสวยมากมีตั้งแต่ไม้หลักหมื่นจนถึง สองแสนนะครับนะฮะมีตั้งแต่ไม้หลักหมื่นจนถึง สองแสน แล้วแต่พี่ชอบแล้วกันว่าจะเอาเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะครับสวยไหมเนาะก็ขนาดว่าตัวเองแบบ ขายจนตัวเองแบบเอออยากได้แล้วอะแต่บอลก็จองทุกวันนะก็ขอบพระคุณพี่ๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะใน YouTube นะ ใน ที ที ในแอปอะไร แอปแดงนะครับ แอปแดง แอปฟ้านะ แล้วก็แอปเขียวนะครับ ก็ฝากติดตามด้วย ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย แล้วเราจะมาได้ข้อมูลดีๆกันแบบนี้อัปเดตกันแบบนี้แทบจะทุกวันทุกวันทุกวันเลยนะครับ พอดีว่าตอนนี้บอลก็เริ่มที่จะเข้ามาสู้ลุยกับ YouTube แล้วเพราะว่าบอลอยู่ในแพลตฟอร์มอื่นนะเยอะมากนะครับ เยอะมากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ใช้รถดีๆ อยากให้ทุกคนได้รู้จักบริษัท rdd Car Center นะครับบอลอยู่กันที่สาขาบางนานะเป็นสาขาบางนาครับเราอยู่ใต้ทางด่วนเลยก่อนถึงแยกบางนานะหรือว่า search มาใกล้ๆเลยง่ายๆเลยคือเนี่ยตรงเนี้ยคือไบเทคบางนานะครับไบเทคบางนาหรือพี่ search คำว่า rdd Car Center ไม่งั้นก็ add เบอร์บอลมาเดี๋ยวบอลส่ง location ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทอะไรบริษัททงบริษัททัวร์บอลบอกได้เลยว่าพี่จะได้รถดีๆไปใช้ยืนยันจากบอลพระนครคา rdd Car Center อ่ะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้ด้วยแล้วก็ใครอยากได้คำถามอะไรก็ลองเม้นดูนะครับเดี๋ยวบอลจะทำไปให้นะครับเพราะว่าโอ้รถบอลเยอะมากเลยมันขายตัวมันเองได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่ามีกลุ่มพ่อค้านะครับเขามาตัดทีถึงบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เนี่ยซื้อเงินสดหมดเลยเพราะเป็นกลุ่มพ่อค้าเขามาซื้อทีหลายคันก็เอาง่ายๆเขาถือเงินไว้ในมือแล้วเขามีไปต่อได้เพราะฉะนั้นตรงนี้คือที่แรกที่รถจอดพอไปที่ที่สองเขาก็ต้อง คนเรามันลงทุนแล้วอ่ะใช่ปะมันลงทุนแล้วเขาจะไปขายเท่าทุนมันก็ไม่ได้ไหมอ่ะมันก็ต้องใช่ไหมอ่ะอันนี้คือเราคุยกันเรื่องของนักลงทุนนักนักขายเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือพื้นที่ที่แรกที่รถจอดแล้วก็ไปสองไปสามไปสี่ไม่รู้แล้วแต่นะครับแต่บอลก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วพี่จะเห็นรถเรียวๆแบบนี้ขายตามสภาพมีใบเคลมให้ทุกคันเลยทุกคันเนี่ยมีใบเคลมหมดเสียค่า Excess อย่างเดียวเนาะเสียค่า Excess ครับซื้อเงินสดไม่เสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเอาง่ายๆว่ารวม แวต อยู่ในนั้นแล้วสมมุติว่าราคา เก้าแสนเนี่ยพี่ถอด แวต ออกได้เลยเท่ากับว่าราคารถ แปดแสนกว่าบาทเองใช่ไหมใช่ไหมอ่าแต่ถ้าบวก แวต เข้ามาแล้วก็โอเคเอาง่ายๆใบกำกับภาษีอะนะครับคืออยู่ใน เก้าแสน เลยแล้วก็หั่นออกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาบวกก็เป็นราคารถ เก้าแสน เท่าที่ราคาไหนขายราคานั้นไม่มี แวต แล้วนะครับอันนี้คือข้อดีของรถเช่าหมดสัญญาที่ไม่เจอ แวต ด้วยหรือว่าอาจจะเป็นที่บริษัทบอลแล้วกันนะว่าเขาไม่คิด แวต เพิ่มนะครับอ่ะประมาณนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับเอารถไปใช้กันก็ขอให้ประกอบกิจการเฮงๆปังๆนะครับตอนนี้ก็ป้ายแดงขาดแล้วนะครับแต่ถ้ามองว่าแพงผ่านเลยบอลก็อยากจะมาสื่อสารให้ทุกคนได้ใช้รถดีๆนะครับนะฮะเพราะว่าเราก็เช็คมาทุกที่แล้วนะครับบริษัทก็เช็คมาทุกที่แล้วควรที่จะวางในราคาไหนเนาะราคานี้ก็ถูกแล้วนะครับฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์บอลพระนครคาด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะครับไปแล้วครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ